ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครพิษณุโลกประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจังหวัดพิษณุโลกนำน้ำมาฉีดล้างทำความสะอาดรอบอาคารค่ะเพื่อหวังที่จะสร้างความชุ่มชื้นลดฝุ่นหลังจังหวัดพิษณุโลกถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นจำนวนมากโดยวันนี้ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นวัดได้ถึง แปดสิบสองจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็อยู่ในระดับสีแดงนะคะที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ นางสาววรรณามีพยุงครูสุขครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครพิษณุโลกเปิดเผยว่าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานมาหลายวันแล้วค่ะจึงต้องดูแลเด็กเป็นพิเศษแล้วก็งดทำกิจกรรมกลางแจ้งโดยให้เด็กนั้นอยู่แต่ในห้องพร้อมกับแจ้งให้เด็กนั้นพกหน้ากากกันฝุ่นมาสวมใส่ดูแลสุขภาพด้วยส่วนภายในห้องเรียนก็ต้องคอยหมั่นทำความสะอาดให้บ่อยขึ้นค่ะ
เราก็จะดูทุกเช้าว่า วันนี้ค่าฝุ่นเท่าไหร่ แล้วเราจะทำการติดธงตรงนี้นะคะ ให้เป็นตามวัน แล้วก็มีการแคป มีการแคปให้ผู้ผู้บริหารทราบทุกเช้านะคะ ว่าตอนนี้เหตุการณ์คือเป็น วันนี้เป็นสีแดงนะอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะทำการไม่ให้เด็กๆนะคะ แต่ละห้องออกมาใช้ใช้สนามหรือว่ากิจกรรม กิจกรรมกลางแจ้งค่ะ จะให้เด็กๆอ่ะ ทำกิจกรรมภายในห้อง
ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกประกาศ ประสานกับทางกรมฝนหลวงนะคะให้นำเครื่องบินมาปฏิบัติการฝนเทียมเพื่อลดฝุ่นแล้วค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ยังคงปกคลุมทั่วทั้งเมืองค่ะโดยจุดที่มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า สูงสุดก็อยู่ที่ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่วัดได้ สามสิบแปดจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในระดับสีส้มนะคะที่เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพค่ะเช่นเดียวกับที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ก็มีฝุ่นปกคลุมด้วยเช่นกันแต่ยังไม่กระทบทัศนวิสัยการบินเครื่องบินยังคงขึ้นลงได้ตามปกติอยู่ค่ะ ด้านศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังควบคุมไฟป่าและหมอกควันรายงานข้อมูลจากจุดฮอตสปอต ดาวเทียมในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือประจำวันที่ เก้า มกราคมรอบเช้านะคะก็มีจุดความร้อนทั้งหมด สี่ จุด ทางด้านกรมควบคุมมลพิษก็รายงานผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือเช้าวันนี้มี สิบสี่ จังหวัดที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นเกินค่ามาตรฐานประกอบด้วยจังหวัดเพชรบูรณ์เชียงใหม่เชียงรายอุตรดิตถ์สุโขทัยลำพูนลำปางพิษณุโลกพิจิตรพะเยาน่านนครสวรรค์ตากและกำแพงเพชรซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในระดับสีส้มค่ะที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ที่จังหวัดสมุทรสาครบริเวณถนนพระรามสองถนนเอกชัยและย่านมหาชัยสภาพอากาศเช้าวันนี้ขมุกขมัวค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในอำเภอเมืองสมุทรสาครอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะส่วนที่อำเภอกระทุ่มแบนวัดได้ แปดสิบสองจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งก็สูงกว่าค่ามาตรฐานที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แม้ว่าทางจังหวัดสมุทรสาครได้กำหนด เจ็ด มาตรการป้องกันปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อาทิลดมลพิษด้านคมนาคมและขนส่ง ควบคุมลดมลพิษจากการเผาในพื้นที่โล่ง รวมทั้งลดมลพิษจากภาคอุตสาหกรรม แต่ว่าสถานการณ์ฝุ่นก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ยังพบว่ามีโรงงานบางส่วนนั้นยังคงปล่อยควันดำจากกระบวนการผลิตออกสู่บรรยากาศภายนอกโรงงานอยู่ค่ะ ขณะที่โรงพยาบาลสมุทรสาครก็ได้มีการเปิดคลินิกมลพิษนะคะ เพื่อรองรับผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และก็ยังใช้เป็นศูนย์เก็บรวบรวมข้อมูลการสอบสวนโรค เพื่อวางแผนการทำงานในเชิงรุก ดูแลผู้ป่วยกลุ่มเปราะบาง แต่ขณะนี้ก็ยังไม่พบว่ามีผู้ป่วยได้รับผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีจำนวนเพิ่มขึ้นค่ะ ไปดูที่จังหวัดชัยนาทค่ะ ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็ทำให้คนที่อยู่กลางแจ้งนั้นต้องสวมหน้ากากอนามัยป้องกัน ขณะที่ผู้อำนวยการส่วนสิ่งแวดล้อม สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดชัยนาทเปิดเผยว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ออกประกาศบังคับใช้กฎหมายในการห้ามเผาในที่โล่ง รวมทั้งการเผาทำลายป่า มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นมาแล้วนะคะกรณีเผาตอซังก็มีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท จำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับ และการเผาในพื้นที่ป่าก็มีโทษปรับไม่เกิน สองล้านบาท จำคุกไม่เกิน ยี่สิบ ปี หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ มาดูในพื้นที่ภาคอีสานกันบ้าง ที่จังหวัดนครราชสีมา สำนักสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ สิบเอ็ด ได้เปิดเผยข้อมูลถึงสถานการณ์คุณภาพอากาศและค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในตัวเมืองนครราชสีมาว่า วันนี้อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ ขณะที่ข้อมูลจุดความร้อนที่ตรวจวัดจากดาวเทียมก็เผยให้เห็นนะคะว่าในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาตรวจพบจุดความร้อนทั้งหมด ยี่สิบสี่ จุด ซึ่งมากที่สุดในประเทศไทย โดยแบ่งเป็นเขตสปก เจ็ด จุด ป่าสงวน เจ็ด จุด พื้นที่การเกษตร เจ็ด จุด และอื่นๆอีก สาม จุดค่ะสำหรับพื้นที่ป่าสงวนที่ตรวจพบจุดความร้อน สาม ใน เจ็ด จุดก็เกิดจากเหตุไฟป่า ในพื้นที่ป่าสงวนเขาเสียดอ้า ตำบลพญาเย็น อำเภอปากช่องนะคะ ซึ่งเกิดเหตุไฟป่าทั้งหมด สี่ ครั้งแล้วในรอบเกือบ สิบ วันที่ผ่านมา และก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมไฟป่าได้ ก็ส่งผลกระทบต่อคุณภาพอากาศในพื้นที่อำเภอปากช่อง แล้วก็ทำให้ปริมาณค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นเพิ่มสูงขึ้นค่ะ